แสงมือถือ โคตรหรูเลย
โหล
ยังไม่แล้วอีกเนี่ย
อ๋อแม่มันหลาย
ว่ามันอยู่4 ทุ่มแล้ว
เออ เอาลังมันลงมาได้กี่นี่
เมียโทรมาตามนะ นี่ถ้ามีตังมาหน่อยโทรตามแต่3 ทุ่มแล้ว นึกว่าไปคาราโอเกะ ผมยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลย <laughs> นะครับสวัสดีชาวสมปีทุกท่านวันนี้มา
ครับสวัสดี
รู้สึกว่าไม่ผมจะพีคหน่อยนึงถือ นะครับต้อนรับ ชาวสัมมปีทุกท่านนะครับวันนี้มา
ต่อออกจากบ้านครับ
แล้วต่อพานล่าต่อ อันนี้อุปกรณ์เรานะครับ จาก EP ที่แล้วเราไปย้ายรังต่อ
ต่อออกจากบ้าน
เพื่อที่เอาไปเพาะเอาไปเลี้ยง วันนี้มา เอารังมัน นี่อุปกรณ์
ไปครับ
เดินทางนะครับ ผู้ช่วยมา
ทำไงปะ ทางนี้ทางนี้
ป่าลึกนิดนึง
ง่ายกว่า
ตะกี้ พวกมาต้อนรับเกือบ10
นี่ไง
ไหนโอ้ยรังใหญ่มาก
ปิดเลยนางปิดเลย
หน้าบ้านหลังบ้านถ้าเปิดไว้มันก็จะไปตอมเรานะฮะ
ปิดเลยก็ได้นาง
ผมก็คงจะต้องอยู่ห่างๆหรือเปล่า
นี่มาทางนี้
ผู้ช่วยไป หรือว่าต้องไปอ่ะอุ้ยผักบุ้ง นี่
เอาถังมาด้วย
ลูกน้องเพียบเลยนะครับเข้ากล้องแล้ว ไม่ต้องเฮา ไอ้ดัง
ครับตากล้องเรา โดนลุมแล้วครับ
ไหนว่ารังมัน อันนี้อยู่ต่ำมากเลยนะครับอยู่
ติดพื้นตามติดพื้น
ต้องปิดไฟดีกว่ามั้ง
และนั่งรออยู่งั้นแหละ
คือต่อเนี่ย เขาจะ มองเห็นอะไรเขาก็จะบินใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดไฟเหมือนกัน บรรดาจำพวกแมลงเนี่ยถ้า
เตรียมอุปกรณ์สักครู่
กลางคืนเขาจะไม่ค่อยออกแต่ถ้าเขาได้ออกกลางคืนเนี่ยเขาจะไปหาแสงไฟทันทีนะครับ อะไรวะเนี่ยอย่ามาหลอนนะ ไก่ ผู้ช่วยเดี๋ยวเอาไก่ไปด้วยนะ ไก่ป่า นะครับเขาจะบินเข้าหาแสงไฟเหมือนต่อเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ถือว่าอยู่บริเวณบ้านถือว่าอันตรายมากนะครับถ้าอยู่บริเวณบ้านก็ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือ กู้ภัยมาช่วยเอาออกจากบริเวณบ้านไม่งั้นอันตรายต่อเด็ก คนโตก็อันตรายนะครับ ลองมันป้าบสัก ตัวหนึ่งเข้าที่หัวเนี่ย ผมงอกเลยนะ บางคนบอกต่อเงินต่อทองเอาไว้มีแต่จะตอกหัวตัวเองเนี่ย3ตัวนี่ได้ผลเลยไข้เลยตัวเดียวก็ไข้ได้นะตัวนี้ใส่เข้ากลางหัวเนี่ย มีคนเคยโดนบอกเหมือนโดน ค้อนตอกสิวเอาละขั้นตอนเริ่มมาแล้ว ผมคงต้องปิดไฟดีกว่ามั้งผมกลัวเหมือนกัน เสี่ยงอันตรายเดี๋ยวให้พรานเตี้ยเขาจัดการ ไว้แกงคั่วไว้ ทำเมนูอาหารได้ อันนี้คือลนแบบ
รังนี้ต้องจบนะครับรังนี้
พรานเตี้ยอันนี้เขาลนเอารังมันด้วยใช่ไหมแบบนี้
ไม่ครับไม่ครับ
รังมันไม่เหลือใช่ไหม
รังเราก็ เอาทิ้งเลยครับ
อ๋อเคาะเอาลูกมัน
ครับเอาแต่ตัวอ่อน
นะครับหลังจากที่ ลนไฟอยู่สัก20 นาทีได้ตอนนี้ หลังไหม้แล้วนะ เผารังแล้ว ยังไม่หมดนะครับยังได้ยินเสียงเขาอยู่คุกคักคุกคัก เขาบินอยู่ในรัง ผมว่าคงจะเป็นตัวที่มันกำลังจะแก่แต่มันบินยังไม่ได้ ตัวที่มีปีกแล้ว พร้อมที่จะออกจากรังภายใน 2-3 วันนี้นั่นเอง เฮ้ยวันนี้วันพระหรือเปล่าวะนี่
ไม่รู้
พระเล็กนะวันนี้เนี่ย8 ค่ำ หลังจากที่รอมาพักใหญ่นะครับ
เป็นชั่วโมงครับรังนี้ เวลานาน
เอายาก จัดการซะเลย ก็ยังบินอยู่ตามหน้าไฟบินอยู่ตาม ใกล้ๆรังของเขาก็ยังเยอะอยู่นะ หลายตัวยังไม่หมด ไม่ยอมออก สองมือถือ โคตรหรู
เนาะ
ยังไม่แล้วอีกเนี่ย
อ๋อแม่มันหลาย
ว่ามันอยู่4 ทุ่มแล้ว
เออ พลังมันลงไหนกิน
เมียโทรมาตามนะ นี่ถ้ามีตังมาหน่อยเนี่ยโทรตามแต่3 ทุ่มแล้ว นึกว่าไปคาราโอเกะ
สำเร็จหนึ่งกอง
เนี่ยหลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ นี่รังต่อ ที่เราได้มา ถือว่าใช้เวลานานมากนะครับ นี่แม่มันยังไต่อยู่เลย เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปล่าที่ไหน กดติดตามไว้นะครับ ฝากกดไลค์ฝาก กดถูกใจเพจไว้ด้วย นะครับ ฝากแชร์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่กำลังติดตามก็แล้วกัน สำหรับเมนูพรุ่งนี้ก็ ทำอะไรกิน
ลาบ
ลาบต่อนะครับตอนกี่โมงเนี่ย
เย็นตอนเย็น
ตอนเย็นเนาะเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับพรุ่งนี้ EP หน้านะครับ จะเป็นลาบต่อ เจอกัน EP ใหม่ครับ ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ